กรรมเก่านะไม่สำคัญนะ มันแก้อะไรไม่ได้แล้ว กรรมใหม่ที่ดีนะพยายามมีสติไว้ ถ้าเมื่อไรมีสตินะจิตเราจะเป็นกุศลนะ ถ้าขาดสตินะจิตก็เป็นอกุศลไป เพราะงั้นพยายามมีสติสติเป็นตัวรู้ทัน จิตใจเราเป็นยังไงเราคอยรู้ทันไว้นะ ที่หลวงปู่ดูลบอกให้อ่านจิตตนเองอ่านจิตตนเองนะ ก็คือคอยรู้ทันจิตตัวเองไปไม่ได้ไปบังคับไม่ได้ไปแทรกแซงไม่ได้ไปดัดแปลงมันนะมันเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นไป ตรงที่เรามีสติรู้ทันนะจิตเราเป็นกุศลเรียบร้อยแล้ว แล้วพอมีกุศลมากๆเข้านะมันจะพัฒนาขึ้นเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญา พอศีลสมาธิปัญญาสมบูรณ์นะมันจะเกิดวิมุตติ วิมุตติคือเกิดอริยมรรคอริยผล ไม่มีใครทำจิตให้บรรลุมรรคผลได้นะ จิตบรรลุมรรคผลของจิตเอง